ว่า
ทิพน้อยลอยลีลา
ว่าว่า
สบายดี สบายดี
เบอร์ตัวหนึ่ง
เฟิร์กจะดีเด้อ
บ่อยากบ่
อยากพระ
อู้ฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ สบายดีตอนสวย
ใช่ไหมครับ
ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าพี่น้อง มาซื้อกาแฟนม
ไม่ทำการ พี่บอกพี่เลย
ขึ้นอยากกาแฟนม
อร่อยจ้า
งามไหม
อ้าฮ้อนอันนี้เราเหงื่อแตกตั้งแต่นะ อบผิวจะลงส่ง เสื้อแขนสั้นส่งกระสันให้ฮ้อน พากันย่างมาซื้อกาแฟนมแล้วก็มากินเฟอ พ่อก็กินเฟอ ลูกกินไวๆ
มาเด้อมาจ้า มาจ้าทุกคน
สบายดีไหมลูก สบายดี มาเด้อกินหมี่น้ำทิพย์น้อยลอยลีลา
เห็นได้สบายดี
โน่เดี๋ยวนี้บกล้าเว้าแล้วเดี๋ยวนี้
เห็ดใหม่ <coughs> เห็ดงามเนาะ แค่ไหน
โน้ยจะกินอย่างโลก มีไวๆ
ไวไว ไว
อร่อยน้ำตาลเลย
โอ้ยใส่แน่ๆเฮ้ย มักใส่น้ำตาลนะคือเจ้า ถอน
เราเราเรา
ห่านเฟออยู่ในบ้านนี่แหละสุนเจ้า ห่านเฟอแคมทาง ห่านเฟออยู่ในบ้านนี่แหละ พากันมากินกันนะ เฟอมีข่อยกินในกาแฟนมข่อย กินกาแฟนมก็อิ่มแล้วข่อยนะ
อันน่ะ
เห็นเนาะ
อันน่ะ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 
อย่าเฮ็ด
อันน่ะ
กินเลย
กินกิน
เลยไปเอา ไปเอา มาก่อนเลย
พอได้พาสิไปเอาไกลๆอยู่เฮือนโห พาสิดูจูงเมื่อยได้
อืม อืม
เอาที
นี่ มันยังรถถีบ
มาลินอยู่แคมทาง
อืม นี่อยู่แคมทาง
รถตามมา รถเหยียบไปดอก
รถสิรีดคอเพิ่นบ่เห็นบ่มันรีดคอแพนด้าน่ะ เออเจ้าเฮ็ด สิรีดคอเจ้าคือแพนด้าแหละ เจ้าอย่าออกมาใกล้เด้อ ยับเข้านะลูกถ่วยนะตรงตรง ตรงบ่ให้มันเหี่ยใส่พื้นอ้าวยับเข้าปากพุ่นโดยโอ้ย
อืม
แซ่บบ่
แล้วหนูไปเอาน้ำก่อนนะ
น้ำในใจได้กินในปลานะ
อยู่ในตู้เย็น
ห้องเพลงดู
แล้วของแม่ได้ แม่ แม่เอ้ย
โดย
จากเมื่อเรามีป่า
กับเมื่อเราเลยลูก
เอ้ยจะเมื่อหักไปแล้ว
โอ้เขาบ่มีรถ
มันจะโทรหาใครแล้ว
เอ้ยโทรหาแล้ว
จันทร์ผมจำเรียน
จักแรกก็สิแม่นวันจันทร์บ่ติ
ก็
อ้าว
เขาบ่ได้ถามในครูซ้ำ
มันตาย
มาเกี่ยวกันทียังฝักยาว
เอาฝากชดเชยกระเทิน
ฝักยาวหมดเลยบ่
อืม
อืม
วันจันทร์มันเข้าโรงเรียนแล้วลูกเนาะ แม่นบ่
อ้าว
เฮ็ดดีๆมันสิเหี่ย
เออ เอออืม
จะเฮ็ดอีสัง
อืม ค่ะ
กี่หันเราขบวนบักถั่วมา
อืมจากนี้ตัวแพงแต่บ่
เดี๋ยวจะ
กินนี่ลูก
แม่ไปไปไปเอาโทรศัพท์ของน้องกอลินดีกว่า อะไรครับ
กินลูกกิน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  กินเทมน้อย
เอาโทรศัพท์
อืม
เทมน้อยกินไว้ลูกไว้
กินคำยังไงกินกิน
โทรศัพท์
กินมัน
จะเอาของยังไง
อืม
โดยโดยกินแล้วจังเมื่อลูก
หนู
กินมันหมด
ยืด
กินมันหมดแล้วจะมือ อ่ำอืม
อ้อเตอเก่งหลาย
อ๋อไว้เลย
งามลูก
อืม
ใหญ่ไว้แล้วแบบนี้ แม่ป้อนนะกับขวดปลาหมึกกับกุ้งหวังสิบโมงเดี๋ยวนี้ก็ประมาณสิบสองโมงครึ่ง เอามากินลวกหมี่ เมื่อบ้านน่ะก็มีห้านเฟอห้านนี่แหละห้านห้านเจ้าเก่าเจ้าเดิม แล้วก็มีห้านหนึ่งอยู่เทิงพูน แต่ว่าบ่ได้ค่อยขึ้นไปกินมันไกล ห้านเฟอนี่ฮะใกล้เฮือนตัวนี้ฮะ ย่างมาก็ใกล้ๆเลย ก็ฮอดละ
เจ้า
แซ่บบ่ หือ แซ่บบ่
ไว้ในกระดาษแห้ง
ยำ อม
เราครับพอ
บ่ลิ้นนะบ่ลิ้นนะบ่บ่เจ้ากินมาแล้ว
กินก่อนลูกกินก่อน
ไม่อิ่มแล้ว
อิ่มจะเสียดายเนี่ยฮะ
อืม
เออ
เอาคือหมู่บ้านนี่แหละ คือหมู่บ้านเนี่ย พ่อคนเพิ่ง บอกเนี่ย ไม่ได้มาดู
ใช่แล้วเนี่ย เจ้าก็เออนะแม่เออนะบ่าวนะสาวกินน้ำนะแม่ เออนะแม่กินผู้เดียวก็เป็น มากินน้ำทิพย์น้อยเด้อก็ว่าแหละ
กินน้ำจิ้มน้อยได้ทุกคนเออ
โอ้โอ้ยคอยคอยคอย จับของแท้จับของแท้เด็ดนาง เจ้าสิไปใส่ ไปโถทีบเด้อไปโถทีบเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาเลย
มาแล้วมาแล้ว ถีบน้อย
มันไม่ได้
น่าไปลายไปเรื่อยๆเด้อเจ้าได้ จังไหนก็นมจังไหนก็น้ำส้มจังไหนก็ขนม อ่า ทำมาปีเลย ไปเฮือนไอ้เควินบ่ไปกินตำบ่ หึ ไปบ่ลงเฮือนไอ้เควิน กินตำเนาะ ไปเก็บผักคะกันลูก เก็บผักคะทางนี้ก่อนเนาะ ไปเก็บผักคะแล้วก็ไปเก็บยอดกระถินไปกินตำเนาะ ไปกินของเจ้าไปลูกปะ เคยกินให้มันเคยถอกลงมันถั่วจะซะ
อืมอืม
เสียดายมัน ยังอิ่มแล้ว
ยัง
น่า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 กินลูกอ่ะ
อิ่มแล้ว
น่ากินอีกคำหนึ่งสองคำไหมไหม ปลาตัวเห็ดเลยอ่ะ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 โหโหจะเห็ดยัง เอาเห็ดเห็ดแล้วแต่สิเห็ด
เฮ้ย อะ
จับของแท้จับของแท้ว่านะ
มันจะมาบนนั้นนะ
<laughs> แล้วบุญปีใหม่เขาว่าเห็น แล้วบุญปีใหม่เขาว่าเห็นบักปุ้งอยู่ในถุง
แต่กินมันบนนั้นนะ
<laughs> โดย ให้กินหลายก็ใหญ่ไว ให้กินหลายก็ใหญ่ไว อ่าหมดติหน่อย <laughs> พอมันเสียดายพอมันแบ่งอะไรหนึ่ง เสียดาย
อืม
กินสำไดเด้เด็กน้อย หมดแล้วเก่งหลายปลาเม่นลูกปลาเม่นปลาเม่น ปลาเม่นปลาเม่น ฝากติดตามช่องทิดน้อยร้อยลีลาเนี่ยเด้อนะลูก มานะแม่มานะแม่ อ่านั่นนั่น เดือนนี้เดือนสี่เนาะเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดโอ้ ยังสี่เดือนได้ เต็มสี่ปีแล้วทิดน้อยร้อยลีลา ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้นี่เด้อ โอ้ตัวรถคันนี้ขี่ไวเลย
เลิกง่ายเลิกเลิกง่ายเลิกง่ายก็เลิกง่าย
เอารถใหญ่แล้วก็จะเอารถหนู เจ้าดิ
อืม มันคือค่อยๆเลย
ไม่ยังค่อย
เลิกง่าย
ค่อยๆนะใด มาบ๊ายบายนะบ๊ายบาย มาพี่พี่พี่บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่เด้อบ๊ายบาย